ผลงานเท่ๆยามค่ำคืน ครับสวัสดีครับทริปนี้พบกับผมนะครับปลายิ้มฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับสำหรับวันนี้ผมพามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เรารอ ไต่ส้มนะครับสัมภาระนี่จะค่อนข้างเยอะหน่อย มานอนประมาณ2 คืนนะครับ พรุ่งนี้1 วัน2 คืน 1 วัน แล้วก็เช้าอีกวันแล้วก็เดินทางกลับนะครับทริปนี้มีเวลาน้อยครับหมดเวลา เพราะว่าจองได้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอไต่ส้มก่อนตอนนี้ไต่ส้มยังไม่มาเลยนะครับใกล้จะเย็นแล้วตอนนี้ก็ จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ5 โมงกว่า เดี๋ยวเราเข้าหมายก็น่าจะมืดนะครับมารอลุ้นกันครับสำหรับทริปนี้ครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับมืดสนิท ทำเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้ว เหยื่อ อยู่ไหนเหยื่ออยู่ไหน นี่ครับ คลิปนี้เราก็จะใช้ตัวนี้เหมือนเดิม จากมาที่ไรก็ มีตัวเป็นโดนนะครับที่นี่ ชุดปลารวมสังหารหมู่ครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวผสมเหยื่อให้อีกที ตัวนี้มืดแล้ว แกะออกมาผสมน้ำนะครับคลุกเข้าให้เข้ากันผสมน้ำตกได้เลยครับตัวนี้
อันนี้ขึ้นเลยไหม
นี่ครับ มาแล้วครับปลาหมานของเรา <laughs> ตะเพียนรับแขกครับ เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยมันเสียสีแล้ว นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มเริ่มขยับไซส์มาแล้วครับ ก็ไม่เหงานะครับสำหรับงานยามค่ำคืนนะ มาถึงก็ต้อนรับเลย มาแล้วครับนางฟ้าขวัญใจของเรา มาจนได้ครับ อย่างหนา พ่อไหนเดี๋ยวอุ้มโชว์ เกือบไปเหมือนกันนะเนี่ย นี่ดูปากครับ
นี่ดีเลยเนาะ
เนี่ยที่มันติดเยื่อเนี่ย
ครับ
ถ้าเยื่อนี้ฉีกนี่จบเลย มาอุ้มโชว์กันหน่อย โอ้ มาแล้วครับ ไซส์2บวกนะ เผลอๆมี3โอ้โห เสือ ใหญ่จริง อีไปดูแต้มนี้ครับ โอ้โห ถ้าหลุดนี่นอนไม่หลับเลยทีเดียว ดูมือนี่เล็กไปเลย มือนี่เท่ากับแก้มมัน โอ้ยตัวนี้นี่บอกเลยว่า3บวกแน่นอนโอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว ไปเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ดูผลงานเท่ๆยามค่ำคืน ใหญ่ๆ โอ้โห สุดยอดแต้มนี้3กว่าแน่นอน ไป เห็นไหม
ครับ
3 จุดเท่าไหร่นะ
3.6
โอ้โห 3.67 โอ้โห ยังไง ไปดูกันแต้มต่อไป แต้มนี้ก็มาอีก1แต้มโอ้โห สุดยอดอะ ค่ำคืนนี้ เอา นะ 0 0.00นะครับ เนี่ยมาดูกัน ภาพเขาให้ นี่ อุ้ยยึดโอ้โห 3.69 โอ้โห ใหญ่จริง โอ้โห สุดยอดนะ ครับสวัสดีตอนเช้าครับ อากาศเมื่อคืนก็ถือว่ายังไม่จัดเท่าไหร่นะครับพออยู่ได้ครับสำหรับเมื่อคืน แล้วก็ผลงานเมื่อคืนนะครับ ผมนอนตี 3กว่า ง่วงไม่ไหวจริงๆปลาก็ยัง มีโอกาสลุ้นตลอดนะครับถ้าเราอยู่เฝ้าเนี่ยถึงเช้าเลยนะครับ สรุปผลงานเมื่อคืนนะครับ เจอ น้องนินนะครับไซส์ใหญ่ๆเนี่ยดึงไป8ทีนะครับ ได้มา5นะครับเมื่อคืนเราทำแต้มเก็บไว้แล้ว5ละ สำหรับวันนี้เรามาลุ้นช่วงกลางวันดูครับ ก่อนอื่นหลังจากตีเบ็ดเสร็จนะครับ ผมก็ใช้ลูกตุ้มเนี่ยฮะมันจะเป็นทุ่นนะครับ เอาไส้ข้างในออกแล้วก็ ผ่า ให้มันไปถึงรูตรงกลางนี้นะครับ แล้วเอาไปยัดกับสายเอ็น แค่นี้ครับง่ายๆ วิธีนี้นะครับสังเกตอาการปลากินเหยื่อได้ดีครับแต่ถ้าลมแรงก็ไม่เหมาะนะครับถ้าลมแรงเราก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง อาจจะใช้ตุ้มห้อยตรงโคนตรงใกล้ๆกับรอกนะครับหรือถ้าไม่มีก็เอาเหยื่อปั้นกลมๆไว้สังเกตอาการปลากินครับ สำหรับปลาที่นี่เนี่ยปลานิลใหญ่นี่กินเบานะครับก็เอาไว้สังเกตดูครับ ตอนนี้แดดจัดจ้านครับ 11 โมงแล้ว เช้านี้เรายังไม่ลั่นเลยนะครับ ด้านข้างก็เงียบเหมือนกันเลยทั้งแถบเลย ยังไม่มีอาการยังไม่มีใครดึงเลยนะครับแถวนี้ สงสัยมันจะเปลี่ยนเวลากินมาเป็น ช่วงบ่ายเย็นเข้ากลางคืนเลยครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ทำปลานะครับ ตะเพียนปลานิลครับ สีสวยน่ากิน ราดพริกครับสำหรับวันนี้ นี่ครับมาแล้วครับหลังจากที่เราเหงากันทั้งวัน พอตกยามค่ำคืนมามีลุ้นครับ ก่อนหน้านี้โอ้โหพลาดไป2แต้มแล้วนะครับของใหญ่ กินแต่ติดต่อครับเอาเล็กๆมาก่อน ได้เวลาครับตอนนี้ 7 โมงกว่า ได้เวลาเก็บของ สัมภาระ ครับสวัสดีตอนเช้าครับสำหรับผลงานเมื่อคืนก็โอ้โหเป็นตะเพียนนะครับ ก็เฝ้าประมาณ เกือบประมาณเที่ยงคืนนะครับแล้วก็หลับเลยผมไม่ไหวเลยเมื่อคืน แย่เลยหวัดนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เรา เก็บของกันนะครับ เดินทางกลับกันครับ โอเคครับเรามาชมผลงานกันสำหรับคลิปนี้ อะไรติดหลักมา
หลักติดหลักท้ายนะแกะหลักก่อน หมู มันติดหลักนะ เอาไปขึ้นฟัง เอามาวางบนหญ้านี่ก่อนก็ได้ ปลาไม่กี่ตัวนี่ยกแทบไม่ไหวนะครับ โอเควางนั่นแหละ